ต่อจากคู่ปราบศึกกับมงคลทรัพย์ เป็นคู่ของทางด้านเพชรพิฆาตอยู่ไหม เพชรพิฆาตพอเป็นเพชร วันนี้จบหมดไหมเหลือคุณเหลือคู่เดียว ปราบศึกกับมงคลเดชป่ะ พรสวรรค์ใส่ละพรสวรรค์อยู่ใส่อะ นักมวยที่มากับวีรพันธ์ครับศิษย์สลันเพิ่ม ผมเชิญเดชตันที่รับคุณยายด้วย นะ มีแต่ด้านที่ยังไม่ได้ชกก็มีฟ้าหลังฝนสอนนครตรงเพชรนำใจฟ้าได้กินมวยไทย ศิวกรกับซุปเปอร์เงิน นะ นี่ลายลำนี้สวยงามครับซุปเปอร์เจก วอทิโนหลวงปู่สวงหรือว่าปอพินพัฒน์ เอกเจ็ดเสครับเจอกับเอกแต่ด้านของ ลุมพินี นะหรือว่าของสิงห์เจ้ามวยไทย 10,000 กับ 6,000 บาทครับคนนี้ เป็นไงเนาะอาจารย์หนึ่งสิทธิ์เจฝนเป็นไงเนาะมือนี่เป็นไงเนาะผู้เบาเสือไล่ ใครแน่บ่เนาะ
เสือใหญ่เสือใหญ่จัดไม่ได้เนี่ย
โอ้มึงไอของเนาะเถ่าเว้ย
เสือใหญ่
จะปกนะ
เอามาจักม้วนเอามาจักม้วนจัดไม่ได้จักม้วน
<laughs>
จากปากกันแล้วเร็ว
ดูเอกใหญ่ครับอ่ะยางกันฟัดเรียบร้อย ทรงผมแตกต่างครับรูปร่างก็แตกต่างกันไป เมื่อไหร่ระดับ
เหลืออีก2คู่นะครับ2คู่3กับคู่นี้
พี่เลี้ยงลงด้วยพี่เลี้ยง เอาลงให้สุดครับพี่เลี้ยงลงให้สุดครับ เขาบอกว่าเล่นบ่เสียนี่มันมีมองไว้พี่น้อง เล่นบ่ได้กับทุกคนมือตายละยาปลาสด ประเภทชอบของตายครับไม่มีครับในโลกนี้ นะ นี่ รายการดีๆครับหลายรายการที่ฝากกันไว้นะครับ17วันที่โคกจานอุทุมพรพิสัยครับ เดี๋ยวมวยฟรีครับที่ตะโพตาพี่ครับประโคนชัยครับมวยฟรีสันติสุรินทร์ฝากมาครับ21ครับ21มกรา แล้วก็วันที่2ไปตั้มครับของรุ่งภูธร4 กุมภาก็ของนายกสามารถนะบุรลมครับกองเป็ดนะ แล้วก็บุญเรือนสามสร้างกำแพงใหญ่นี่ ต้นเดือนกุมภาครับนะ เป็นวันที่2 3 4 5นะ5วัน5คืนครับ แต่มวยจะมี3วัน3คืนครับ ผู้กองบูรณะนครใจครับ ฝากกันมาแล้วก็สสพยุงบุญใหญ่ เปิดครับ 6,000 บาทครับวันนี้ภาพที่6ครับ ชื่อชั้นประสบการณ์นี่ไม่แตกต่างครับ กรรมการชี้ขาดบนทีใช้กรรมการอุทัยสมศรี ในแผนซ้ายของออสลูกชายคนโตครับ โรจน์สมศรี วันนี้ประธานตเด็กก็จิรวุฒิกาแดงครับ มี ขวาที่ลำตัวครับแต่ละของโชคดี ยกที่หนึ่งครับจบยกที่หนึ่งก่อนจบก่อนฝากก็แข้งขวาไปซุปเปอร์เจ๋ง ที่วันเทคโนหลวงปู่สวงครับ
1,100 1,100เลยบอกเจียงโต1,100เลย
คู่ต่อไปครับ12,000ครับ เป็นไอ้กอบสารคามบวกในบ่อเท่า เรียบร้อยครับผู้ใหญ่เส้นเครื่องก็คือจะใครเนี่ยเส้นงอกับลูกหัวไปละไว้แต่ละงาน <laughs> สอบของตายคือยาปาสดนั่นแหละ ซองซอดนั่นเอกเดชรัตนบุรี เนี่ยมองสอดซองสอดให้กูใสปันแก้วคุณแน่ คุณหนุ่ยเลือดมาแล้วก็น้อยหน้าโพก็เย็นโซ้ยโซ้ยไป เล่นถูกออกตัวกินสองข้างครับนี่ลมเย็นก็แจ้งเกิดได้ละฟันธงเล็กนี่ร่มเย็นแม่ 7,000 14,000เย็นโซ้ยไป แล้วก็18นับเมษากับฟันธง ใครนกใคร ติดตามครับคู่นี้ น่าจะ100,000 บาทข้างละ 50,000 100,000 บาทขั้นต่ำแน่นอน นะ
แจงให้ถึงน้ำแล้วผมมีราคาให้แจงเลย ราคามีอะไรราคาแจงเลย1,100จะรับ
แล้วก็เพชรเมฆตุ้ม1,000%ก็เย็นซอยครับ เจ้าเพชรใหม่หรือว่าบุญเพชรบุญหลง ออกขวาคนละแข้งไป
คู่นี้ก็ถือว่ายกคู่เอกจากช่องเจ็ดสีมาให้ชมนะครับแฟนๆนี่วันนี้โปรโมเตอร์ นายกร้านศรีสะเกษนะครับวัชรพลวรดิตเรืองเดชนะครับ ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับให้แฟนๆได้ชม คู่มวยดีๆนะครับ ปีใหม่ครับปี66ปีกระต่ายครับ เจอกันมาแล้ว6 ครั้งนะครับ วันนี้มาผมสีทองครับโชคดีพีเคแสนชัย มีเสียแขก สอรุ่งเรืองครับนี่จากฝั่งเบญจลักษณ์ นี่เอาขวามาซุปเปอร์เจ๋งเอาขวาคืนครับ
ชูไปแล้วกอกสีคอครับนิ้วก้อยยุบมาแล้ว แล้วก็ เฮ้ยเจ๋งไปนะเจ๋ง พอเด่นไฟฟ้าก็ชูแล้วนะ รูปร่างนี่จะได้ที่จะได้พนมเงินครับ ได้ส่วนหนาส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าเชื่อชั้นประสบการณ์นี่ไม่แตกต่างภาคที่6ครับ โอ้
เอาดูว่าการมาโคจรมาเจอกัน ภาคนี้ครับก็ถือว่าอวบด้วยกันทั้งคู่แล้วพี่แดง ก็ถือว่าน้ำหนักตัวสบายสบายครับปล่อยชกสบายครับ
เวทนี้ก็ประมาณ60 65นะ ซุปเปอร์เจ๋งก็2 ปีให้หลังครับ นี่ หลังจากที่โควิด โอ้ดูอาวุธสวยงามครับแหมภาคนี้ คู่ต่อไปครับปราบศึกจากด้านของมงคลเดช มงคลทรัพย์ ปิดท้ายด้วยคู่
โอ้
ลูกเพชรศิษย์สารวัตรเพิ่มกับธนพรสวัสดิ์เทคโน
กรุงสยามเมาเป็นอย่างไรเนาะต้องเย็บทองเย็บพุ่งหรอวะเนาะ
หลวงปู่สวง เนเทศเล่น พูดแล้วก็ดูนะ โอ้ยทีมงานเมืองจันทร์ครับทีมงานของเป้งน้อย จอนนี่ยอดพยัคฆ์ครับเย็นโซ้ยโซ้ย ทีมงานทางด้านของ แม่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสื่อสารเอื้อสัมพันธ์วิสิตตุ้ม1,000%นะ โอ้เบิกบานสลากใจไป ลูกเสือยังคล่องใจอยู่อีกนะลูกเสือ เพชรเชิงชายลูกเสือสอสมหมายลูกเสือเสียพรสวิต ยังคาใจอยู่อีกว่าอย่างนั้นเย็บไป3 เข็ม เสียบนแต้งใหม่นะแต่ตับแยง ลูกหาเตะตุบตุบผงดงมาแต่ตับแย่โมโหบ่บักหลอง แต่ว่าป๋าอยู่ด้วยมันลูกหมานะว่าจะไหนนี่โมโหบ่ประสานหัวหน้าเด้อว่านะ โมโหบ่จำได้บ่ ว่าได้แข่งคงโพดมาแน่ โอ้ยเย็นได้สบายมากินแหน่แปรไว้ไปลูกพี่กินแหน่ไว้โอ้ย เสียบุญมากินแหน่ไว้สบายเนี่ยโอ้ย จวดไปน้องจวดไปครับเรือไปสามคู่สามรอบบนเวทีครับ โอ้ยจริงๆแล้วไม่มาแม่นายกลานศรีสะเกษทำได้ไงครับคู่มวยแต่ละคู่วันนี้ คัดต่อเลยหายเก็บ กินนะ โอ้ พันรองเนี่ยเอาก็ตาแซวเอาบะเบิด แม่ โอ้ยนี่ซ้ายคืนแข้งขวา โชคดี พีเคครับเสียแขก ซ้ายซุปเปอร์เจ๋ง ขวาซุปเปอร์เจ๋งเอาขวาไป ขวาเด็ดไปนี่ของ เขาอาชีพแล้วซุปเปอร์เจ๋งจับได้เอาซ้ายมาซ้ายคืนโอ้ เอาอีกแล้ว ได้กับคนละอย่างได้กับคนละแบบรุ่งบุตร
โอ้ต้องบอกว่ามาดีด้วยกันทั้งคู่ครับแหมเข่าวงในนี่ซุปเปอร์เก่งก็ทำได้ดีครับ ขณะที่วงนอกนี่โชคดีก็แหมแข้งขวาครับแหมเอา
โอ้ จินตลาเวียจินตลาพาเพลิน โอ้สีไปแข้งขวาไป 16,000ครับ 16,000 บาทครับ
คู่นี้นี่กาฬสินธุ์เจอกับศรีสะเกษครับ แต่ตอนนี้ก็กาฬสินธุ์โอนสัญชาติมาอยู่ที่เบญจลักษณ์แล้ว
กันทะลัก กันทะลัก ถึงภูเขาไฟ โอ้ถึงทุเรียนภูเขาไฟ จับแล้วเจ๋ง เจ๋งตีน ซ้าย ขวามา แข้งขวาไปเช่นดีโอ้ยดูเนียนตาครับตัวนี้อาวุธเนียนตา นี่ผู้ใหญ่บุญนุ่มเริ่มจะคอตกฮะผู้ใหญ่บุญนุ่มเสน่ห์จักร
ผู้ใหญ่คุณนุ่มนี่ก็อาการชกกับเราสองคน
ชาญราศี เอาซะ โอ้ย
ชาราศีนี่ได้ข่าวว่าหมานซุปเปอร์เอ็กซ์ประมาณ5-6 พัน
โอ้ยจะได้เริ่มเจ็บแล้ว คนที่โชคหมาที่สุดกำนันนิรันดร์ภาคะ
โอ้สองตัวนะครับสองตัววินเลยนะ
โอ้ ยดาบเงินกับเพชรเมืองนะ โอ้ยว่า ลูกพี่แดงผู้ใหญ่จองแล้วก็11 เมษาเพชรกลางนาชมฟรีรายการใหญ่ครับ นะไป นี่ระยะหนังพี่แดงผู้ใหญ่เอามาชกกับทางด้านของ เจ้า ดูที่เมืองจันทร์นั้นต่อยกันนะ โอ้ แม่ คนหนึ่งอาวุธยาวๆครับแต่ ทางของโชคดี จบยกที่3ครับจบยกที่3แม่ก็ถือว่าถูกคู่แล้วก็ถูกเวลามากๆครับคู่มวยแต่ละคู่วันนี้เล่นไม่ถูก โอ้ย thank you thank you เด้อเสียบุญเด้อแต่ตับแย่เอากินแนวนี่นะมันรสผลไม้เนาะแต่นะ <laughs> แข็งแรงแข็งแรงครับเสียบุญเพชรเชิงชาย แล้วก็แตะตำแยครับ กินได้หวานๆแหละไม่ได้ไข่แน่ โอ้ยชีเปิดฝากับรถจะยกลากกับเบิ้งแย่งลูกพี่พ่อแม่ อ๋อ ผู้ที่ตกหนักก็ผู้ใหญ่บุญนุ่มสิริจันทร์จากราศีนะเสียงงอกสีขอยะปลาสดอย่างนี้ โอ้ ดูว่ารู้มากเสียมากเขาบอกแล้วมวยไทยมันไม่แน่ไม่นอน
เลขาเราไปชิดกับกล้องจับโค้สกขนาด
แหมไม่ธรรมดา มาจากไทยลูกได้มือนี่คือกันมาจากภาคคือกันนะลูกบัวทอดเอา เบิดไปไอ้เง่าแล้วว่าบ่ บ่เหลือครับ <laughs> บ่เหลือซ้ำเก่าละเอา บ่เป็นอย่างดอก เงินทองความสัมพันธ์คือเก่าน่ะนะ ยกที่สี่ครับยกที่สี่ จบจากคนนี้
เอาเสาสองแรกสองก็เป็นอย่างนายกซีนะ
จะ
พิษ เสาสองแรกสองด้วยน้องเนี่ยเอามันเนี่ย
อันพี่เดซ่องมาใส่เงินเปล่าได้เงินบ่ยั่ง 3-4 พันอยู่นี่ก็มาได้ซ่องเปล่านี่ยกลาด เอาติดไปแน่จักซ่องสามซ่องแม่นะแม่
บ่มีอยู่บ่เขาบ่ทันเอาขึ้นดอก
3,000แน่4,000แน่เนี่ยเอา พี่เดซ่องเปล่าแต่ว่า เอา ช่วยนะครับพี่น้องช่วยน้ำกัน เอาแข้งขวาครับแต่ละของโชคดี สุภเก่งแข้งขวาขวาไป จับในครับโอ้โหนี่เหลี่ยมเชิงเทวดาครับโอ้โหขวาครับแต่ละของโชคดี นี่ทีมงานเราจะได้ลงบนสวมครับ ซุปเปอร์เจ๋ง สิทธิ์หัวลำโพงเชิญพี่น้องสิทธิ์หัวลำโพงครับเชิญนั่งผู้บรรยายด้วยสิทธิ์หัวลำโพง โอ้
ต้องบอกว่ามันจริงๆครับภาคที่6ครับ
สิทธิ์หัวลำโพงมาที่สิทธิ์หัวลำโพง เซ็ต ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอ สอง ไฟขวาเจอแข้งขวาครับแต่ ได้ก็คนละแบบแข้งขวาลำตัว ขวามา โอ้
ต้องบอกว่ามันจริงๆครับ ยกสี่แล้วครับ ความมันความเข้มข้นครับไปตลาดหลักทรัพย์นี่ยังไม่ห่างนะพี่แดงนะ
ก็อย่างครับ โอ้ นี่เรียกเชิงเทวดาครับ นี่โชคดีพีเคแสนชัยเดินต่อครับขวาไปซุปเปอร์เจ๋ง ตัดขวามา ขวาไป ขวาโชคดีขวาซุปเปอร์เจ๋งเอาสองสองเอา ขวาซุปเปอร์เจ๋งแข้งขวาโชคดี อย่าท้อครับท้อไม่ได้นะที
ต้องบอกว่าขวาเน้นๆครับเจ้าโชคดีครับ ดูว่าเขาวงในซุปเปอร์เจ๋ง จะจับจะคล้องได้ไหมครับ เอายัดขวาไปทีนึง
นี่จากคิวโมสีครับจากที่ได้4-5,000เหลือ300ก็ยังที่มันเหลือ
โอ้ยยังดียังดี
<laughs> อย่าไปขาดทุนกับพ่อ นี่ อำเภอเมืองอำเภอโพสีครับ เก๋า เก๋ามากมาก
รับแข้งขวาแล้วก็เทครับไม่ก็ถือว่าแก้ได้ดีครับทางด้านโชคดีครับ
นี่ทำฟอร์ม
นี่ซ้ายไปอีก
จากทำฟอร์มเข้าถึงนะเอาขวามาแล้วสองเข่าเอา อย่ายุบอย่ายุบกันแล้วกันนะ แข้งขวามาขวามาโชคดี จบยกที่สี่ครับจบยกอันเซอาครับ ถือว่าบ่งบอกความชัดเจนครับนี่เอกใจ นะ
16,000ครับ
คู่ต่อไปก็12,000คู่ลูกเพชรกับพรสวรรค์ครับแจ้งเลยนะเราพิเศษ แล้วก็มงคลทรัพย์ครับมานั่งรอเลย มงคลทรัพย์
โอ้ น่าจะกลับถึงบ้านก็คงจะตี 4กว่านู่นแหละ ตอนนี้ตี 2จะขึ้นแล้ว อีก 2คู่
เฮ้ย สามอีกยกหนึ่ง สองคู่อีกหนึ่งยก เล่นแล้วก็ชวนกันพี่น้องเล่นก็ชวนกันเด้อ โอ้จะสิจะเหมือนเดียจะเข็มเอาพิเศษ นายกลาดเด้อพิเศษ
โอ้ ไอ้เมฆพอท่านเมื่อยต้องไอ้เมฆเมื่อพร้อมกันได้ไอ้เมฆได้นะ โอ้
มือขึ้นอะไรหลายแล้ววะ เบรกดับมวยไทย ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
เสียมือขึ้นมากมือนี้เสียอีกก็ยังบ่เบิดเงินหลายกว่าเมียแล้ววะ
โอ้ของแท้ได้เบรกดับมวยไทยโอ้ยสุดยอดแฮง
ปืนมาลิ้นยก2 นิ้วเอ้า
สามตำบ่ เหมือนว่าเล่นเอาไปสามตำบ่เหมือนว่าเล่น เอา ยกที่5ยกสุดท้ายครับยกสุดท้าย 16,000 บาทครับจะอยู่ที่ โชคดีหรือซุปเปอร์เจ๋ง ขวาลำตัวอีกแล้วโชคดีตั้งกำแพงครับอ้าวขวามาซุปเปอร์เจ๋ง ชกแข้งขวาครับนะโชคดี นายกสามารถนี่คงจะไปกับพี่น้องเพชรนานาแล้วล่ะนะ โปรโมเตอร์ ขวาดอกเดียว นี่ครับขวา แข้งสามแข้ง เสียรูปเสียทรงอีกแล้ว
โอ้ต้องบอกว่าโปรที่ทีเด็ด นี่ภาคเย็นต้องมีการ
เฮ้ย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 จวดพี่น้องจวด โอ้โหครับไปแล้ว โอ้ อะไรจะขนาดนั้นอะไรจากขนาดนั้นครับ
ดูว่าดีกรีคู่เอกขนาดห่างหายเวทีไปร่วม2 ปีแล้ว
2 ปีเสร็จๆละ
โอ้ยังออกอาวุธได้คล่องแคล่วเละทั้งนั้นครับ
เฮ้ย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 จินตลาฟอดจินตลาเสริมสวยว่าอินบอกอะไรนะเสริมสวยว่าอิน ไม่มีจุดนี้ไม่มีจุดสีครับ เฮ้ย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 เอ้า แม่โชคดีซุปเปอร์เจ๋งครับสุดๆครับวันนี้ อยู่ในช่วงท้ายๆ ปลายยกที่5โอ้ยร้องเป็นบ้าผู้เดียวหรือเปล่า โอ้ อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น โอ้ย กี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมกับคู่นี้สนุกตื่นเต้น เร้าใจ แม่ ประเภทของดี ราคาถูกของนายกร้านศรีสะเกษครับ แข้งซ้าย โชคดี แม่ลูกขยันกับลูกบัตรเพียร แม่ อย่างหนาตราช้างครับซุปเปอร์เจ๋ง ที่5ยกสุดท้าย อ๋อ ที่ จิรุตตาแดงครับประธานเทคนิค ไปที่ถาวรชดาราม ชัยวันสมศรี ดู
ดูว่าออกทางไหนครับ
โอ้ กินกันไม่ลงสุดยอดสุดยอด